สวัสดีครับทุกคนครับเกษตรกาฬสินธุ์ครับ วันนี้เข้าไร่มันสำปะหลังเพื่อ ใส่ปุ๋ยนะครับ เป็นมันนาระยะสั้นนะครับ ระยะเวลาการปลูกก็คือ ผมว่าน่าจะไม่เกิน 6 เดือนนะครับ วันนี้ใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับ ใส่ลุยคนเดียวครับ สูตรที่ผมใช้ก็ยังเป็นสูตร 15 78 นะครับ ก็คือเน้นตัวท้ายและก็ตัวหน้า ตัวหน้าคือตัวไนโตรเจนเนี่ย 15% นะครับ 15 แล้วตัวกลางคือ 7 นะครับ ส่วนตัวท้ายคือตัวโพแทสเซียมนี่คือ 18 จะใส่แค่รอบเดียว ซึ่งจะเน้นในส่วนของตัวท้ายนะครับ ตัวท้ายมันจะไปช่วยในการสร้างแป้งแล้วก็เร่งหัว เพราะฉะนั้นเวลาระยะสั้นๆแบบนี้นะครับ เราต้องไปเน้นตัวท้ายด้วย แต่ว่าปุ๋ยก็จะต้องมีทั้งตัวหน้าตัวกลางนะครับ ตัวท้ายแต่ว่าจะไปหนักตัวท้ายนะผมใช้ในการหว่านนะครับ หว่านตาม ร่องมันสำปะหลัง แล้วก็จะใช้รถไถ 21 แรงเนี่ยเข้ากลบนะครับ กลบปุ๋ย ก็ไปลุยกันเลยนะครับ วันนี้ทำการปลูกมันนาเนี่ยหรือว่ามันระยะสั้นๆแบบนี้นะครับ ปัจจุบันมันทำได้ง่ายนะครับทำง่ายแล้วก็ให้ผลผลิตค่อนข้างที่จะดีด้วยซ้ำไปในระยะเวลาสั้นๆแบบนี้นะครับ ใช้รถไถเล็กครับ 21 แรงร่องมันที่ผมปลูกเนี่ยจะอยู่ประมาณไม่เกิน เมตร 20นะครับ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยมันกว้าง 90 เซนจะอยู่ที่เมตร 20นะครับ หว่านแล้วก็จะใช้รถนะครับ ใช้รถในการเข้า ในการทำรุ่นมัน เนื่องจากว่าร่องที่มันเป็นร่องแคบๆแบบนี้นะครับ ก็จะมีอีกคนนึง นะครับ ถ้ามันโดนต้นมันสำปะหลังเนี่ย นะครับ มันกลบโดนต้นมันสำปะหลังเราต้องเขี่ยขึ้นนะครับ ตรงหัวไร่กับท้ายไร่อย่างเงี้ย ต้องเว้นสำหรับ ในการรถเลี้ยวนะครับ เลี้ยวจะดีที่สุดนะครับสำหรับการใช้รถเล็ก ผมว่าตั้งแต่ใช้รถเล็กเนี่ยรถเล็กเข้ามาทำรุ่นมันสำปะหลังเนี่ยคือปลูกมันคนเดียวก็ได้นะครับ ปลูกมันคนเดียวก็ได้ ก็ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ยิ่งช่วงการปลูกมันในหน้าแล้งแบบนี้นะครับในที่นาเนี่ยคือหญ้ามันจะไม่แรงนะครับหญ้ามันจะขึ้นไม่เยอะ แล้วก็ถากออกเฉพาะต้นมันสำปะหลังเนี่ยการยกร่องกว้างๆแบบนี้นะครับ เวลาฝนมาหรือว่าน้ำเข้าเนี่ยมัน จะไม่โดนต้นมันสำปะหลัง นะครับมันก็แก้ปัญหาเรื่องของมันเน่าได้นะครับ ได้ดีพอสมควรนะครับ ปีที่ผ่านมาก็เห็นผลผลิตแล้วถือว่าใช้ได้นะครับ ในการปลูกร่องแบบนี้นะครับเมตร 20สำหรับทำเอารถเล็กเข้านะครับ หลังจากนี้หลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จก็ไปเน้นในเรื่องของการฉีดปุ๋ยทางใบทุก15-20 วันนะครับ ผมจะฉีดทุก 15-20 วัน เพื่อกระตุ้นในเรื่องของการสร้างหัว เพราะว่าเป็นมันระยะสั้นนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ต้องเป็นเน้นในเรื่องหัวสำคัญนะครับ หลังจากนี้นะครับ หลังจากที่ผมใส่ปุ๋ยไปแล้วนะครับ ครั้งนี้จะมาขุดดูว่าสักประมาณอีกสักเดือนกว่าๆนะครับ ถ้ามันมีรูปทรงของหัวแล้วนะครับ มีหัวเป็นหัวเท่านิ้วก้อยแบบนี้ก็ต้องเปลี่ยนสูตรในการของฉีดปุ๋ยทางใบ จะต้องเป็นเน้นในเรื่องของตัวที่มันสร้างแป้งขยายหัวมันนะครับ เป็นหลักนะในช่วงระยะสั้นๆแบบนี้นะครับ การ ใช้ปุ๋ยทางใบก็อย่าไปเน้นในเรื่องของตัวที่มันราคาแพงๆราคาสูงๆนะครับ ก็ดูว่าปุ๋ยตัวไหนที่มันราคาถูกๆนะครับ ราคาที่มันสามารถจับต้องได้นะเราก็หาซื้อมานะครับ ไปเน้นนะครับตัว 0060 เนี่ย ตัวเนี้ยน่าจะซื้อนำมาใช้ได้นะครับ 0060 หรือว่าปุ๋ยน้ำหมักขี้หมู อันนี้ช่วยได้นะครับ ช่วยได้ มันจะไปช่วยในเรื่องของ สร้างแป้งขยายหัวมันได้ดีพอสมควร ต้องมีหัวงานกับหัวไร่กับท้ายไร่นะครับสำหรับการเลี้ยวรถนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นช่วงสั้นๆแบบนี้นะครับ เวลาไถนะครับ เวลาไถต้นไหนที่มัน ดินมันกลบนะครับ ก็ ต้องเอาออกนะครับ มันก็มีไม่กี่ต้นนะครับที่มันกลบต้นมัน แล้วก็เอาขุดขึ้นนะครับ หลังจากนี้นะครับ หลังจากที่ไถกลบเสร็จนะครับ ก็มาฉีดปุ๋ยทางใบเรื่อยๆนะครับ กระตุ้นให้เขาได้รับสารอาหารตลอดเวลานะครับ คือหลังจากที่เราก็กระตุ้นทุก 15-20 วันเนี่ยถ้ามีเวลาก็ 15 วัน แต่ถ้าไม่มีเวลาก็คืออย่าให้มันเกิน 20 วัน เพราะว่าต้องกระตุ้นเรื่อยๆนะครับ กระตุ้นให้มันสำปะหลังของเราเนี่ยมีการเจริญโต ยิ่งช่วงหน้าแล้งแบบนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องมีการกระตุ้นให้เขาตลอดนะครับ ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ